ใครเฮใครแฟนรักแฟนหลง พร้อมเอาจริงแล้ว3 รอบต่อเนื่อง3 รอบต่อเนื่อง ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเรามานับเขาดาวไปพร้อมกัน เอาเริ่ม
5
5 4 3 2 1 บนเวทีกระโดดเอานั่งลงนั่งลงครับ
4 3 2 1
อ้าวว้าวสวยมากๆเลยทุกท่านนั่งลงนะครับตอนนี้ไปแล้วดูในจอมอนิเตอร์ได้เลยไปยังธนาคารกรุงไทยแล้วครับ หน้าโรงแรมแอตลิกแล้วไปยังด้านหน้าโรงแรมเจริญธานี ตรงไปแล้วครับจะไปถึงสี่แยก ถนนหน้าเมืองแล้วสวยมากๆเลยยิ่งใหญ่ที่สุดขอบคุณพลังความร่วมมือเอารอบแรกกำลังจะกลับมาแล้วเอาเริ่มกลับมาแล้วครับรอบแรกเอานั่งลงนะจ๊ะนั่งลงที่นั่งนั่งลงน่ารักไปที่สุดเลยเอาตอนนี้ลุ้นกันจะมาถึงตอนไหนเอารอบที่หนึ่งนะครับรอบที่หนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะส่งไปในรอบที่สองเอาเริ่มมาแล้วกระโดดกลับมาแล้วครับกระโดดกลับมาแล้วสวยงามที่สุด เอามาแล้วเตรียมเตรียมเตรียมสติอยู่กับตัวเตรียมเตรียมครับรอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งเอารอบที่สองครับกระโดดมาไปที่กระโดดเฮ้ เอานั่งลงเอาไปแล้วรอบที่สองส่งไปแล้ว เอาส่งไปแล้วครับรอบที่สองไปถึงไหน เอาตอนนี้ไปจอมอนิเตอร์สวยงามมากๆเลยขอบคุณทุกท่านที่เป็นส่วนหนึ่งด้วยกันเอาไปแล้วนะครับเอารอบที่สองกำลังจะกลับมาแล้วจะกลับมาไหม ถึงไหนแล้วครับตอนนี้ เอาทุกท่านนั่งลงนะครับตอนนี้ลุ้นไปด้วยกันขอบคุณทั้งสองเวทีทั้งเวทีกลางและเวทีโมโนแม็กเอาตอนนี้จะมายังจ้าเอาลุ้นช่วยกันกลับมายังกลับมายังครับกลับมายังกับค่ำคืนสุดท้าย เป็นถนนแห่งความปลอดภัยของพวกเรา เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วภาพมุมสูงว่าไงครับภาพมุมสูงเห็นยังเอา
กำลังกลับมาแล้วค่ะ
ว้าวว้าวว้าวจะมาแล้วครับจะกลับมาแล้วจะกลับมาแล้วเอาดูสิ เอาเริ่มครับบนเวทีเตรียมเตรียมเตรียมเอารอบที่สองเฮ้ เอาบนเวทีกระโดดอีกรอบเอาเดินเอานั่งลงครับส่งกลับไปรอบที่สามแล้ว พอกลับมาก็แสดงว่าครบรอบเอาล้นล้นล้นรอบสุดท้ายของปี68เป็นอย่างไร สุดท้ายแล้วนะจ๊ะหายเฮขอให้รวย ไอเอสวยสวย วันที่16เป็นของเรา เฮ้ เอาจะกลับมายังจะกลับมายังตอนนี้ในจอมอนิเตอร์สวยมากๆเลยนะครับยิ่งใหญ่เป็นสุดพลังความพร้อมเพรียงของเราชาวจังหวัดขอนแก่น เอามายังครับมายังตอนนี้ กำลังจะกลับมาแล้วครับ เอาจะกลับมาแล้วรอบที่3แล้วรอบสุดท้ายแล้วลุ้นไปด้วยกันกับภาพประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ เอามาแล้วรอบสุดท้ายมาแล้วรอบสุดท้ายมาแล้วรอบสุดท้ายมาแล้วเย้ เสียงปรบมือกับทุกคน สุดยอดมากงดงามที่สุด เรียนเชิญท่านประธานนะครับได้กลับหลังงานครับเพื่อร่วมบันทึกภาพกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นครับขอเชิญท่านประธานและผู้มีเกียรติบนเวทีนะครับได้กลับหลังงานเพื่อร่วมบันทึกภาพทุกท่านชูมือไว้ไทยเฮคอยรวย ไทยเฮคอยสวย ไทยเฮคอยแฟนรักแฟนหลง ขอบคุณไปยังท่านสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมประธานในพิธีขอบคุณไปยังท่านยุยกาอิสรางกูลณอยุธยารองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมขอบคุณไปยังท่านลิปิกากำลังชัยรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอบคุณไปยังท่านไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ขอบคุณพนักท่านหลิวหงหนิงกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนณจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณท่านหวังเยี่ยนหว่าวกงสุลประจำกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนณจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณท่านดีนหวังเนียนหนิงกงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามณจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณท่านสิริวัฒน์วินิพานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณท่านยุทธพรพิรุณสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
และที่สำคัญขอบคุณไปยังพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นทุกท่าน เราจะเจอกันปีหน้ากับกิจกรรมถนนข้าวเหนียวและเล่นคลื่นมนุษย์ด้วยกันปีหน้านะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ปีหน้าวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานในวันสงกรานต์ 2568 ขอเสียงปรบมือกันแรงหน่อยเร็ว อยู่สนุกสนานต่อนะคะ ท่านใดที่จะกลับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ
เดินสนุกสนานได้แต่ละเวทีได้เลยทั้ง
ขนลุกเลยค่ะพี่น้องสุดยอดแล้วค่ะ คลื่นมนุษย์ค่ะ
กิจกรรมถนนข้าวเหนียวถนนประชาสำราญถนนรื่นรมถนนหน้าเมืองเล่นได้เลยตามอัธยาศัยรวมทั้งเวทีของโมโน สำหรับกิจกรรมการเล่นคลื่นมนุษย์ในค่ำคืนสุดท้ายกับผมประชารัฐนนทวงศ์รองผู้การเชี่ยวชาญโรงเรียนอนุบาลสาธิตเทศบาลนครขอนแก่นสำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นพร้อมด้วย
ดิฉันอัคนิพิสิทธิ์วิสิทธากรค่ะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกสำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริจิตปีตาฝ้ายค่ะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกสังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
เราทั้งสามคนขอขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและดอกกระเดียวประจำปี 2568 สำหรับวันนี้เราทั้งสามขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
และขอเชิญนะคะสนุกสนานกับเต๊ะตะกุลต่อต่อนะคะ
บ น้องหมอกลูกแม่โบหมวยอายุ 11 ขวบนะครับเจอคุณแม่ด้านข้างเวที น้องหมวยลูกแม่โบ นะครับน้องหมวยลูกแม่โบ อายุ 11 ขวบเจอคุณแม่ด้านข้างเวทีครับขอบคุณครับ
สุขีล้น